สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม KidBright Simulator นะครับ ในการ ทำระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับ การใช้โปรแกรม KidBright Simulator นะครับ ก็จะใช้ผ่านเว็บนะครับ ก็โดยไปเข้าที่เว็บไซต์นี้นะครับ kid นะครับ bright.org นะครับ /simulator นะครับ แล้วก็ /home เมื่อเข้าได้แล้วนะครับ ก็ไปที่นะครับเมนูตรงนี้ครับ ลูกศรสีม่วงๆ คลิกเข้าไป ก็จะมีตัว Simulator นะครับ บอร์ด KidBright แล้วก็จะมีช่องที่ให้ใส่ Input Output นะครับ เมนูแรกที่จะแนะนำนะครับ มาที่นี้ครับ Manual นะครับ ก็จะได้เห็นเครื่องมือต่างๆนะครับนะเกี่ยวกับบอร์ด KidBright นะครับ ก็คลิกที่เดิม เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ จากโจทย์นะครับ โจทย์ตัวนี้นะครับ เราจะทำตัวรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ โดยจะเช็คความชื้นของดินนะครับ ถ้าความชื้นของดินเนี่ยมีค่าน้อยนะครับ ก็จะให้เปิดน้ำนะครับ แต่ถ้ามีความชื้นมากก็ปิดน้ำนะครับ โดยมีขั้นตอนวิธีนะครับ ตามนี้นะครับ เราจะเลียนแบบตามนี้นะครับ โอเคนะครับ กลับมาที่ KidBright ตัวนี้นะครับ เซนเซอร์นะครับที่เราจะใช้นะครับ คลิกไปที่เซนเซอร์ ก็คือเซนเซอร์วัดความชื้นนะครับ คลิกนะครับ โอเคไปคลิก2ครั้ง <laughs> ก็เลยออกมา2ครั้ง เดี๋ยวลบตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็หยิบนะครับ เอามาวางนะครับ เราจะวางไปที่ Input ตัวไหนนะครับ ก็อันนี้ใช้ Input ที่1นะครับ มันก็จะต่อสายให้นะครับ จากได้เซ็นเซอร์วัดความชื้นละ ต่อไปเราจะเอาปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็จะอยู่ตรงเมนูตรงนี้นะครับ มีปั๊มน้ำอยู่นะครับ คลิกนะครับ ปั๊มน้ำมาแล้ว จากนั้นเราก็นะครับ เอาลากปั๊มน้ำนะครับ มาเสียบที่ USB นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ ได้แล้วนะครับ ระบบ นะครับ รดน้ำอัตโนมัตินะครับ เราลอง play ดูครับ ลองรันดู ใน KidBright Simulator นะครับ ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะครับนะไม่สามารถที่จะทำเหมือนของจริงได้ทุกอย่างนะครับ อย่างเช่น เซนเซอร์วัด ความชื้นตัวนี้นะครับ ก็จะ สามารถส่งค่ามาได้แค่ 0 กับ 1 นะครับอันนี้นะครับเลื่อนดูนะครับ ตอนนี้นะครับนะปั๊มน้ำยังไม่ทำงานนะครับ เราเลื่อนดูละเพราะว่าเราแค่เอามา เหมือนในชีวิตจริงคือเอามาต่อก่อนนะครับ ยังไม่ได้ไปเขียนโปรแกรมจัดการตัว KidBright นะครับ เดี๋ยว เราก็ stop ก่อน แล้วก็ตอนนี้เราด้านนี้เราเสร็จแล้วนะครับ เราปิด ปึ๊บ อันนี้มาดูขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะครับ ต้องย้อนกลับไปดูที่ โจทย์นะครับ โจทย์ตัวนี้เนาะ นะครับ ก็ขั้นตอนวิธีก็มีดังนี้เนาะ นะครับ เริ่มเลยก็คืออ่านค่าความชื้นให้ h แทนค่าความชื้นดังกล่าว ถ้า h น้อยกว่า 40 แล้วนะครับ ให้ส่งสัญญาณให้เปิดน้ำนะครับ แต่ถ้า ไม่ใช่ก็ให้ปิดน้ำ ครับ ปกติแล้วระบบ การวัดความชื้นเนี่ยมันจะทำงาน ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ย เครื่องมือตัวแรกที่เราจะใช้เลยก็คือตัวนี้ครับ ลูปที่ ให้มันทำงานตลอดเวลานะครับ loop forever นะครับ เมื่อสักครู่นี้โจทย์นะครับ มีการสร้างตัวแปร ที่จะเก็บค่าความชื้นไว้ที่ h นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาสร้างตัวแปรนะครับ ไปที่ variable ครับปึ๊บนะครับ create variable h นะครับ ก็เราได้ตัวแปรมาแล้ว เราจะเอามาใช้ นะครับ อันดับแรกเลยก็ให้ h มีค่าเป็น 0 ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ จากนั้นมาดูที่ตรงลูปตรงนี้นะครับ ก็เรามาที่เซนเซอร์นะครับ มาดูซิว่าเซนเซอร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าดูในตัว KidBright ตัวนี้ให้เซนเซอร์มานะครับ เซนเซอร์ วัดแสงกับเซนเซอร์ความชื้นนะครับ เซนเซอร์อุณหภูมินะครับ ขออภัย เซนเซอร์วัดความชื้นไม่มีนะครับ ไม่มี ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะประยุกต์ นะครับ ประยุกต์ใช้นะครับ ให้มาดูที่ ตัวนี้เลยครับ input output นะครับ เพราะว่าเซนเซอร์เนี่ยมันก็คือการ รับค่า ดังนั้นมันเป็น input นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เราจะอ่านค่าจากเซนเซอร์นะครับ ดังนั้นการอ่านนะครับต้องมีเครื่องมือตัวนี้ครับ read input status ตัวเลขนี้คือตัวเลขที่เป็นตัวบอกว่าเราอ่านค่ามาจากพอร์ตไหนนะครับนะเมื่อกี้เราเซตตัวพอร์ตของเซนเซอร์วัดความชื้นที่พอร์ต 1 ใช่ไหมครับเดี๋ยวกลับไปดูโจทย์อีกครับ ให้ h แทนค่าความชื้นดังกล่าวนะครับให้ h แทนค่าความชื้นดังกล่าว ดังนั้นเดี๋ยว copy ตัวนี้ครับ อันนี้เอาไปทิ้งก่อน ให้ h นะครับแทนค่าที่อ่านจากเซนเซอร์ในอะไรครับ ใน input 1 นะครับเนาะอันนี้กลับมาดูที่โจทย์ใหม่ ข้อ 3 แล้วนะครับ ถ้า h น้อยกว่า 40 แล้วนะครับ ให้ส่งสัญญาณเปิดน้ำเห็นนะครับ ถ้านะครับก็ไปที่ตัวนี้นะครับ logic ตัวนี้ ถ้าสังเกตดูถ้าเมื่อกี้นะครับ มี 2 กรณีคือถ้าน้อยกว่าให้เปิด แต่ถ้าไม่ใช่ให้ปิดใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าอะไรครับ ถ้า h ใช่ไหมครับ ถ้า h นะก็เอาที่ตัว logic อีกนะครับ ถ้า h น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า 40 อันนี้จะเขียนตามโจทย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมเราจะเขียนตามโจทย์ไม่ได้ ถ้า h นะครับ ถ้า h น้อยกว่า 40 นะครับตัวนี้เราเขียนตามโจทย์นะครับ อันนี้นะแต่ว่าใน KidBright Simulator นะครับ ไม่สามารถเขียนแบบนี้ได้ เพราะว่านะครับ เมื่อกี้ที่ทำให้ดูนะครับว่า KidBright จะรับเซนเซอร์จะรับค่า 0 กับ 1 เท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเราบอกว่าถ้าเป็น 1 แล้วปั๊มเปิด ถ้าเป็น 0 แล้วปั๊มปิดเนาะนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาบอกใหม่ว่าถ้า h เท่ากับ 1 แล้วให้ปั๊มทำงาน ปั๊มเนี่ยก็เป็นลักษณะของ output ใช่ไหมครับ output เมื่อกี้ปั๊มต่อไว้ที่ USB ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ครับ write USB นะครับ Write USB เปิดใช่ไหมครับ ก็ on แล้วก็ copy แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็ให้ปิดนะครับ มาดูนะครับนะ เดี๋ยวอธิบายใหม่นะครับ ตอนแรกเราบอกว่า s มีค่าเท่ากับ0นะครับ s คืออะไร s คือค่าที่ได้รับจาก เซ็นเซอร์วัดความชื้น จากนั้น เรามาทำการวนซ้ำเพื่อที่จะเช็คนะครับ ความชื้นที่นะครับ ที่อ่านได้จาก Input ในพอร์ต 1 นะครับ แล้วเอามาเช็คนะครับ กรณีว่าถ้า อ่านค่าได้ 1 นะครับ ให้ USB นะครับเปิด ถ้าไม่ใช่ 1 ก็ให้ปิดนะครับ อันนี้ โอเคนะครับเขียนได้ละ เดี๋ยวไปลองดูทดลองดูครับที่ Simulator นะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็มาสั่ง play นะครับ สั่ง run ปุ๊บ เราลองเอาเมาส์มาขยับดูครับ ตอนนี้เป็น0นะครับ ในโปรแกรมเขียนว่าถ้าเป็น0แล้วมันปิด USB ปิด แต่ถ้าเป็น1อ้าว น้ำไหลแล้วครับ เปิดนะครับ ถ้าเป็น0ปิดนะครับ เดี๋ยวดูตัวเลขนะครับ ถ้าเป็น1เปิด นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับนะเราก็สามารถ จำลองนะครับ KidBright โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมี KidBright จริงๆนะครับ นักเรียนสามารถ ที่จะได้เรียนรู้เรื่องกระบวนการ 1 การเขียนโปรแกรม 2 การต่อนะครับ KidBright โดยไม่จำเป็นต้อง มี KidBright จริงๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทำได้กันหรือเปล่า นะครับ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ